สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆทุกวัน พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การคาดหมายในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย ภาคเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม